เกมแมนยูหลังจากนี้บอกเลยลุ้นชนะ ห้า นัดเต็มตัว พี่เขาจะได้ตัดผมสักที แต่เคยได้ยินไหม ดูแมนยูต้องดูให้จบ ครึ่งแรกเล่นดี ครึ่งหลังรอโดน กว่าจะผ่านได้แต่ละเกมบอกเลยว่า เกิดแต่กับแมนยู ลุ้นเหนื่อยขนาดต้องคลึงดึงสติ ถึงแม้ ห้า เกมหลังสุดแมนยูจะไร้พ่ายไม่แพ้ใครเลย แต่ สี่ เกมหลังแมนยูนำก่อนทุกเกม และรักษาสกอร์ไม่ได้เลย นำลิเวอร์พูลก่อนอย่างไว แต่ก็โดนตีเสมอท้ายเกม ยังดีที่มีประตูชัยนาทีบาปจากแฮร์รี่แม็กไกวร์เกมเจอไบรตันนำก่อนถึง สามศูนย์ แต่เกือบหลับโดนไบรตันไล่มา สามสอง ดีเอ็มบูโมยิงฝังท้ายเกม สี่สอง เจอฟอเรสต์กับสเปอร์เหมือนกันเลย ครึ่งแรกนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังโดนแซง สอง ลูกรวดเหมือนกันก่อนตีเสมอได้จบ สองสอง เหมือนกัน สอง เกมเลย ชนะบ้างตึงบ้าง คลึงดึงสติกันหน่อยนะ แต่ยังไง ห้า เกมหลังจากนี้ลุ้นชนะรวดเต็มตัวนะ เปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันไปเยือนคริสตัลพาเลส เปิดบ้านเจอเวสต์แฮมไปเยือนบ๊วยอย่างวูฟ แล้วก็เปิดบ้านเจอบอร์นมัธถึงจะหวังชนะยากมาก แต่ก็เป็นเกมที่ลุ้นชนะได้ทุกเกม คิดว่าแมนยูจะเก็บได้กี่คะแนน คอมเมนต์มาทายกันนะ